พ่อครัวอินดี้ทำกินแซ่บทำขายรวย
ซื้อไก่ย่าง1ไม้ได้กับข้าว2เมนูครับ สวัสดีครับพ่อครัวอินดี้ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเอาไก่ย่างมาทำเมนูแซ่บๆนะครับ วันนี้จะพาทำเมนูต้มแซ่บไก่ย่างนะครับเราไปลงมือกันเลยครับ สับโลกให้ครับ ชิ้นหนึ่งเราก็เอาไปทำต้มแซ่บไก่ย่างนะครับอีกชิ้นหนึ่งเราก็เอาไปกินแบบไก่ย่างปกตินะครับ เราไปต่อกันเลยครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาฉีกไก่เป็นชิ้นๆนะครับชิ้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นเราไปคั่วพริกกันก่อนนะครับ คั่วไว้ใส่ต้มแซ่บของเรานะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วไปจนกรอบได้ที่นะครับ กรอบได้ที่แล้วเราก็เทออกนะครับ เทพักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราไปคั่วใบมะกรูดกันต่อเลยนะครับ ใบมะกรูดก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้พริกป่นของเรานะครับ คั่วไปเรื่อยๆจนกรอบได้ที่นะครับ ใบมะกรูดจะคั่วพร้อมพริกอาจจะไหม้ได้นะครับ ได้ที่แล้วเราก็เทพักไว้นะครับ จากนั้นเราก็เทลงครกแล้วตำพร้อมกันเลยนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ตำไปจนป่น ได้ที่อย่างที่เราต้องการนะครับ ได้แล้วนะครับพริกป่นหอมๆของเราเอาไปใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ต้มนะครับใส่น้ำจิ้มแจ่วรับรองหอมอร่อยแน่นอนครับ จากนั้นเราไปทำต้มแซ่บไก่ย่างกันต่อเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วเอาเครื่องต้มแซ่บลงไปเลยนะครับ น้ำเปล่า1ชามก๋วยเตี๋ยวนะครับพอดีกิน 1-2 คนนะครับ มะเขือเทศจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นเรามาปรุงรสชาติกันเลยครับผงปรุง2ช้อนชาครับ ผงชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นใส่เกลือป่นไปครับ1ช้อนชาครับ ต้มไปสักครู่ครับได้ที่แล้วเอาไก่ย่างที่เราฉีกไว้เอาลงไปเลยครับ จากนั้นปิดไฟเลยนะครับ จากนั้นเราไปเตรียมตักใส่ชามเลยครับ เอาใบกะเพราหรือใบโหระพาใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราไปตักต้มแซ่บลงชามเลยนะครับ จากนั้นเรามาปรุงรสชาติเพิ่มความแซ่บกันเลยครับข้าวคั่วใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกป่นหอมๆของเราครับใส่ลงไปครับ จากนั้นบีบมะนาวตามลงไปครับ โรยด้วยต้นหอมซอยผักชีฝรั่งซอยครับ ฮ่าฮ่าเพื่อนๆลืมน้ำปลาครับใส่ลงไปข้างน้ำปลา หอมมากเลยครับเพื่อนๆ หอมกลิ่นข้าวคั่วหอมกลิ่นพริกป่นครับ เครื่องเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ไก่ย่างหนึ่งไม้ได้กับข้าว2เมนูของเรา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ